ใช่เดินมาค่ะ
ถ่ายแล้วออกด้วยนะครับถ่ายแล้วออกด้วย
มีมีมีใครบอก ไอ้คุณพ่อมันเกิดหลวงพ่อหน่อยเดี๋ยว
ถ่ายแล้วออกด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
หลวงพ่อสุธรรมตรงนี้
เอาเอาพ่อเตะ ครับขอโอกาสครับผม
แน่น อ๋อช้าช้าแบงแบงแบง ช้าช้า พี่ตีกุ้งอยู่ด้านหลังพี่ตีนะ
เอาเลยมานี่มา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  แซงรถแซงรถ ใส่รถเลยฮะ ใส่ปากเข้าไปก่อน
ที่ว่างพวกที่ว่างพวกนั้นมันไปเป็นราคาบาทเนี่ยป้าเนี่ย
น้อย
น้อยน้อยน้อยหลวงพ่อเรียก นี่ตรงนี้
ค่ะค่ะ ใส่นี่นี่ ไปทำไม่ไหว
เอาต่อต่อไป เออเออโอ้สาธุ